โอเค โอ้โห ใส่ไปเลย สวัสดีชาวโซเชียลได้เวลากาแฟกันครับหัวกลมชงกาแฟครับ สวัสดี เช้าวันเสาร์ แล้วนะครับเช้านี้หัวกลมตื่นมาชงกาแฟณวังสุราเทพเมืองปทุมครับอากาศเย็นสบายวันนี้อุณหภูมิเพิ่มขึ้นมานิดหน่อยเช้านี้อยู่ที่ประมาณสัก18องศาณวังสุราเทพนะครับ แล้วก็แดดก็แรงเหมือนเดิมโอเคเดี๋ยวเช้านี้นะครับเรามากาแฟกันดีกว่าผมจะใช้หม้อเบลติน้อย2คัพเราในการชงกาแฟเหตุผลเพราะว่า เช้านี้ผมไปเจอในตู้เย็นเรามีน้ำส้มนะครับเดี๋ยวเราจะกิน Coffee Orange กัน แล้วก็วันนี้มีแก้วใบใหม่แก้วการกุศลของโครงการวันเด็กสัญจร6ของโกเกีย 4x4 ด้วยเดี๋ยวเราจะใช้แก้วการกุศลเราในการชงกาแฟโอเคผมต้มน้ำรอแล้วนะครับ เดี๋ยวรอน้ำเดือดสักครู่หนึ่งขั้นแรกกาแฟที่ใช้วันนี้ใช้ ของเวียดนามครับเขาบดไว้เรียบร้อยแล้วผมถ่ายใส่ขวดเดี๋ยววันนี้เราได้กาแฟหอมๆกลิ่น อะโวคาโดมันๆแล้วก็มีกลิ่นส้มด้วยโอเคครับสักครู่หนึ่ง ง่ายๆเลยนะครับเพราะกาแฟเวียดนามเขาบดมาแล้วเราก็เอากาแฟใส่ลงใน กรวยเรา โอเค กาแฟก็อยู่ประมาณสัก10กว่ากรัมนะครับ ประมาณ15กรัม วันนี้ ลืม เปิดตาชั่งใส่กาแฟลงไปซะแล้ว กาแฟประมาณนี้นะครับ เราก็พักกาแฟไว้สักครู่หนึ่ง เอา หม้อขึ้นนะครับ ช่วงนี้ก็ เอา น้ำร้อนนะครับผมพูดทุกครั้งว่า โมก้าพอต ต้องใส่น้ำร้อน น้ำร้อนที่เราใส่ก็จะอยู่ประมาณสัก90มันจะเป็นเอสเปรสโซ่เลย โอเคหลังจากนั้นนะครับเราก็เอา กาแฟใส่เบรติน้อยของเรานะครับ ปิดฝาให้สนิท โอเคหลังจากนั้นเราก็เอา หม้อขึ้นเตานะครับ ไฟ ไม่ให้เลยฐานนะครับ เดี๋ยวรอกาแฟกัน สักครู่หนึ่ง หม้อบริติน้อยของเรารอกาแฟสักครู่ครับ กาแฟมาแล้วนะครับ โอ้ สวยงามนี่ขนาดเป็นกาแฟเวียดนามนะที่เขาบดมาแล้ว เดี๋ยวรอมารอดูครีมากันสักครู่หนึ่ง โอเค ทานกาแฟกันครับปิดฝา ปิดแก๊ส รอทานกาแฟกันครับโอเค หลังจากเราได้กาแฟมาแล้วนะครับเบรติน้อยเราก็พร้อมเสิร์ฟเลยครับ โอ้โห สุดยอด แม่วันนี้ โอเค ได้มาแบบกาแฟมาประมาณ80นะครับ หลังจากนั้น น้ำส้มครับ ของบันเขา ใส่ลงไปเลย เรียบร้อย เรียบร้อยครับ Coffee Orange เดี๋ยวไปทานกาแฟกันครับโอเคเรียบร้อยนะครับผมได้มาแล้วครับ โหกลิ่นส้มข้างล่างเป็นกาแฟวันนี้เป็น Coffee Orange แก้วเย็นครับ เดี๋ยวเราไปทานกาแฟกันนะครับหัวกลมชงกาแฟชงกาแฟณวังสุราเทพเมืองปทุม เบลติ2ครับ เตา APG กาแฟเวียดนาม และ น้ำส้มคั้นของบันพรุ่งนี้เจอกันใหม่ครับเก่งนะครับสวัสดีครับ ได้เวลาชิมกาแฟกันนะครับเช้านี้เป็น Coffee Orange ยามเช้าครับโดยใช้ หม้อเบลติ2คัพกาแฟเป็นกาแฟเวียดนามและน้ำส้มคั้นเป็นของบัน โอ้โห สุดยอด มีความหวาน ของน้ำส้มคั้นนะครับแล้วก็ความหอมของกาแฟเวียดนาม เช้านี้กาแฟเย็นสักแก้วนึงกับอากาศเย็นๆสบายๆปรับอุณหภูมิกันครับ อย่าลืมหาทานกันนะครับ